สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ocean World สวนน้ำปลาวาฬนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูสก่อนตอนนี้ โอ้โห มีคนรอเข้าสวนน้ำปรากฏว่า สวนน้ำรับจำนวนจำกัดนะฮะสำหรับผู้เข้าชมเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอพื้นที่ว่างก่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ต้องเว้นระยะห่างนะในการเข้าชมด้วยอ้าว ตรงนี้เรากะว่าจะทำห้องน้ำนะ โอเคยังไม่ได้ทำเลย โอ้โห ดูผู้ชมซะก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> เข้ามากันเยอะมากๆเลยนะฮะ โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยววันนี้จะมีการแสดงโชว์นะ โอ้ my god อะไรจะเยอะกันขนาดนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์นแม็กเกเกอร์นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นยังไง เฮ้ย ตกน้ำ โอ้ย โอ้ย ว่ายน้ำก่อน ขึ้นไม่ได้ ตกน้ำเฉยเลย ฮึบ ปึ๊บ ผมชื่อจอห์นแม็กเกเกอร์นะ ผมเป็นเจ้าของที่นี่นะ อ้าว ตกอีกแล้ว โอ้ my god ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆนะ ลงน้ำซะเลยนะ วันนี้จะมาแสดงโชว์นะ ขี่ปลาวาฬโชว์ ให้ท่านผู้ชมดู โอ้โห ปรบมือให้หน่อยครับ ขอเสียงหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์การแสดงปลาวาฬ ขี่ปลาวาฬในน้ำ วุ๊บ ดำน้ำก่อน ดำน้ำก่อน ฟูบ โอ้โห น้ำลึกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูน้ำว่ามันลึกขนาดไหน โอ้โห ดูสิ มองไม่เห็นนะ พื้นเลยนะ ลึกมากๆ โอ้โห อ้าว เจ้าปลาวาฬตัวนี้ อยากออกไปข้างนอกเหรอ <laughs> โอเค มันมีช่องอยู่ข้างนอกนะ ช่องเล็กๆ ที่เราเอาไว้ปลาวาฬเข้านะ แต่มันออกไม่ได้หรอก เฮ้ย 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 ปลาวาฬ ปลาวาฬจะออกไปนะ เฮ้ย เฮ้ย ปลาวาฬออกได้หรือวะ เฮ้ย ดูก่อน เฮ้ย ออกได้จริงๆด้วย เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้แล้ว รีบเหาะก่อน <laughs> รีบเหาะก่อน โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวดันเข้ามาก่อน ตาย ตายปะวะ เฮ้ย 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 ไป ออกไป ปิดก่อนฮะ ปิดรูก่อนดีกว่า ท่านผู้ชม ผมไม่ได้การละ สงสัยปลาวาฬ Beluga ตายไปแล้วนะ โอ้ ตายหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห ท่านผู้ชมต้องรีบปิด บล็อก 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 โอ้ เอาบล็อกปิดก่อนเร็ว โอ้โห โอ้ย อะไรวะ ท่านผู้ชมฮะ นี่ โอ้โห โอ้ย เราไม่น่าเปิดรูไว้เลยนะ โอ้โห โอ้ยตายไปหนึ่งตัวนะ Beluga ตายไปแล้วท่านผู้ชมฮะ โอ้โห เพราะว่ามีช่องอยู่นิดหนึ่งคิดว่ามันคงเข้าออกไม่ได้นะฮะ ปรากฏว่ามันออกไปแล้วมันก็คารูตรงนี้เลยนะ เนี่ยตอนแรกเป็นรูอยู่ ใช่ไหมแล้วมันก็คาอยู่ตรงรูเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเลย ปลาวาฬ Beluga ตายไปแล้วไม่เป็นไร นะท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็ไปหามาใหม่ได้โอเคเพื่อไม่เสียเวลา เราแสดง ขี่ปลาวาฬโชว์ก่อนไม่น่าเลย Beluga ตายไปแล้วเจ้ารู้ไหมโอ้โห เดี๋ยวขี่ก่อน ขี่ปลาวาฬโชว์ขอเสียงหน่อย เย้โอ้โหมันไม่ไปไหนเลยวะอ้าว เย็นอยู่เฉยสิพ่นน้ำด้วยโผล่ผิวน้ำมาแล้วก็พ่นน้ำด้วย โอ้ท่านผู้ชมเขาอุตส่าห์เสียเงินเข้ามาชมนะเนี่ยพวกเองไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม อ้าวพ่นน้ำหน่อยพ่นน้ำโชว์หน่อยสิ พ่นน้ำโชว์หน่อย โอ้ยังเสียใจไม่หายนะเพื่อนมันตายไปหนึ่งตัวแล้วเอาตัวนี้ไม่ยอมพ่นน้ำเลยตัวโน้นพ่นน้ำไปแล้วเอ้าพ่นน้ำสิเอ้ย เอ้ยเร็ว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  นี่ อุตส่าห์ขี่โชว์เลยนะ ขึ้นมาพ่นน้ำโชว์หน่อยเร็ว โอ้ย โอ้โหเท่เหลือเกินพ่นน้ำโชว์โอ้โหท่านผู้ชมฮะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งฝั่งโน้นยังไม่เห็นฝั่งโน้นยังไม่เห็นอีกรอบหนึ่ง โอ้รู้สึกว่ามันขี้เกียจแล้วเนี่ยปลาวาฬเนี่ย เฮ้ยอย่าขี้เกียจสิ อ่ะไม่เป็นไรคิวต่อไป เป็นการแสดงให้อาหารปลานี่ นะให้อาหารปลาวาฬหน่อยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนโอ้ เฮ้ย อ่ะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยสิขึ้นหน่อยโชว์หน่อย พ่นน้ำโชว์อีกรอบหนึ่งฝั่งนี้ยังไม่เห็นเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห เร็วเร็วเร็วขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยจะโชว์แล้วจะโชว์แล้ว โอ้ เย้ โชว์นะต่อไปเป็นการให้อาหารโชว์นะ นี่ ไปเลย โอ้โห โอ้โห อ้าวเฮ้ยอาหารถูกดูดแล้วใช่ไหมโอเค นะฮะ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมพึงพอใจไหมกับค่าตั๋ว100 บาทที่เสียเข้ามาคิดว่าคงจะพอใจฮะแต่ปรากฏว่าที่น่าเศร้าใจก็คือปลาวาฬ Beluga ของเรา จบชีวิตไปแล้ว ไม่น่าเลยนะท่านผู้ชมฮะไม่น่าเลย โอเคอันนี้เป็นการแสดงโชว์ปลาวาฬนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปหาปลาวาฬมาเพิ่มก็แล้วกันท่านผู้ชมอยากดูการแสดงปลาวาฬ หรือว่าอยากจะดู ฉลามขาวบอกมาได้นะเดี๋ยวเราเอาฉลามขาวมาร่วมด้วยหรือเราจะแยกบ่อดีวะสร้างบ่อฉลามอีกสักบ่อไหม โอ้โหพ่นน้ำอีกแล้วเห็นไหม เท่เหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมอ้าวแล้วอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห ไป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  พาขึ้นฝั่งหน่อยดิได้ไหม มันน่าจะได้นะ เย้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้โห อ้าวการแสดงต่อไป เราจะดูว่า ปลาวาฬนั้น ถ้าโดนปืนยิงแล้วมันจะเป็นไรไหม <laughs> จะยิงปลาวาฬโชว์ใช่ไหม มันอยู่ในน้ำนะปืนไม่สามารถจะทำอะไรได้ใช่ไหมถ้าอยู่ในน้ำทดสอบไหม ทดสอบหน่อย ไหนๆก็แสดงโชว์แล้ว นี่ เย้ อ่ะ โอ้โหขึ้นมาอีกแล้ว ฟึบ ฟึบ ยิงโชว์หน่อยนี่โอ้โหเจ็บเหมือนกันโอ้มันโกรธมันโกรธโอ้โหมันโกรธ <laughs> มันเจ็บนะฮะมันเจ็บเหมือนกันฮะ ถ้ายิงบนผิวน้ำได้นะแต่ถ้าดำน้ำแล้วเรายิงมันไม่ได้ลองดูใหม่ดูใหม่นะฮะ ปลาวาฬโกรธเลยเมื่อกี้โกรธเลย มาใหม่สิมาใหม่สิ โผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อย นะดูซิว่าปลาวาฬมันจะอึดขนาดไหนท่านผู้ชม ต่อไปเป็นการแสดงโชว์ยิงปลาวาฬโชว์ด้วยปืน ฮือฮือฮือ โอ้โห โผล่สิโผล่สิโผล่หน่อยโผล่หน่อย โผล่มาผิวน้ำหน่อยนะฮะพ่นน้ำหน่อยพ่นน้ำหน่อยจะยิงโชว์ โอ้ยไม่กล้าโผล่เว้ย มันไม่กล้าโผล่อะโผล่แล้ว นี่เจ็บเลยเห็นเลือดกระเซ็นเห็นเลือดกระเซ็นฮะเห็นเลือดกระเซ็น โอ้โห ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างฮะ โอเคอันนี้เป็นการแสดงโชว์นะฮะท่านผู้ชมโอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอาอีกสักนัดไหม อีกสักนัดหนึ่ง การแสดงโชว์วันนี้ขี่ปลาวาฬให้อาหารปลาวาฬแล้วก็ยิงปลาวาฬ <laughs> โชว์ไหลโชว์เลยนะ ให้สมกับค่าตั๋วที่ท่านผู้ชมเสีย <laughs> เข้ามาชมแล้วก็ต้องดูให้คุ้มนะ อ้าว โผล่มาหน่อยดำน้ำมาดำน้ำยิงดำน้ำยิงได้ป่ะ โอ้โหแป๊กนะฮะแป๊กนะฮะปรากฏว่า ยิงในน้ำไม่ได้นะโอเคนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมฮะ เป็นไงไหมฮะการแสดงโชว์ปลาวาฬวันนี้ ดีไหมฮะแต่ก็ต้องเสียใจกับปลาวาฬ Beluga ด้วยนะที่มัน กะว่าจะตัดช่องน้อยแต่พอตัว <laughs> ออกไปไม่ได้นะ ติดคาช่องเลยเราต้องรีบปิดเลยเดี๋ยวปลาวาฬ เพชฌฆาตของเราจะตายไปอีกตัวหนึ่งนะฮะไม่ได้โอเคสำหรับวันนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเย้อย่าลืมกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วยบ๊ายบาย